อันนี้ต้มน้ำอัญชันหม้อใหญ่เลยนะคะ น่าจะได้50ขวดนะพ่อเนาะ ใช่ไหมพ่อแม่ซื้อมา3ถุง อันนี้ยังใส่ไม่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องล้างแล้วก็ ให้สะอาด ใส่เพิ่มไปอีก อันนี้เป็นน้ำอัญชันสมุนไพรแล้วก็ใส่มะนาว ใส่น้ำมะนาวด้วยนะคะ ที่จะทำให้ลูกศิษย์ทานประจำ ก็มีประโยชน์ กับสุขภาพด้วยนะคะ กินแล้วสดชื่น ก็คืออัญชันจะมีประโยชน์ก็คือบำรุงสายตา แล้วก็แก้อาการตาฝ้าฟาง แล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันหวัดได้นะ แล้วก็เราได้มาใส่มะนาวก็จะช่วยให้มี สดชื่นด้วย บำรุงสมอง แล้วก็ช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็ ช่วยลดการที่เป็นเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดอุดตันในหัวใจนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ล้างสารพิษ แล้วก็แก้อาการเป็นเหน็บชา ตามปลายมือปลายเท้า ก็คุณสมบัติของน้ำอัญชันนี่ก็เยอะนะ อาจารย์แม่ก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะ จึงทำให้ทานสม่ำเสมอ แล้วก็ เมื่อใส่มะนาวเข้าไปก็จะทำให้เรา มีวิตามินด้วย ได้วิตามินจากมะนาว วิตามินซี ก็ป้องกันหวัดแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นเวลาดื่มแล้วก็จะสดชื่นนะคะ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แล้วก็มะนาว เจียใส่ไปด้วยนะคะ ค่ะ สาธุนะคะ พรุ่งนี้มีอบรมแล้วก็สรรเสริญ พระแม่มาตาลักษมีนะคะ แล้วก็ ไล่พลังลบนะคะ อาจารย์แม่ก็ทำให้ลูกศิษย์เตรียมน้ำสมุนไพรไว้ให้ดื่มกัน สาธุเจ้าค่ะ